ของโปรดประโยชน์เยอะกินดีมีประโยชน์ ค่ะเรามาพูดถึงไข่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่นะคะ ก็มีโปรตีนและมีวิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายนะคะ และยังนิยมมาปรุงอาหารได้หลากหลายเมนูอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยนะคะ ทุกชาติทุกภาษาก็นิยมทานเป็นอันดับต้นๆอีกด้วยค่ะ วันนี้เราถึงมาแบ่งปันนะคะ เมนูไข่ลูกเขยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแบ่งปันวิธีทำไข่ลูกเขยให้อร่อย ตามเข้าครัวมาเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้มไข่ก่อนอันดับแรกเลยนะคะ ค่ะ ต้มให้สุกเลย เราจะต้มประมาณ เจ็ด นาทีนะคะ ค่ะ สุกแล้วนะคะ เราก็นำไปปอกนะคะ ปอกแล้วนำลงไปทอดนะคะ ให้เหลืองเลยนะคะ เหลืองได้ที่แล้ว เราก็ตักขึ้นพักไว้ค่ะ ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปเรามาถึงการทำน้ำราดไข่ลูกเขยนะคะ ส่วนผสมนะคะ เราจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เคี่ยวให้เหนียวเลยนะคะ ค่ะ ส่วนผสมนะคะ คร่าวๆนะคะ มีน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็มะขามเปียกนะคะ พริกไทยนิดหน่อยเกลือนะคะ ค่ะ แล้วก็ ลงเคี่ยว ให้เหนียวเลยนะคะ ส่วนไข่นะคะ เราจะมาผ่าตามชอบนะคะ จะผ่าสี่หรือผ่าสองก็ตามสะดวกนะคะ ค่ะ แต่เราผ่าสองนะคะ ค่ะ ได้ที่แล้วเราก็นำน้ำมาราดนะคะ ที่ไข่ที่เราผ่าเตรียมไว้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะตามด้วยหอมเจียวนะคะ หอมแดง เจียวให้หอมให้กรอบเลย ปริมาณก็ตามชอบนะคะ ค่ะ การทำอาหารไม่มีผิดมีถูกนะคะ อยู่ที่ความชอบความคิดและจินตนาการค่ะ ค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ติชมเข้ามาได้นะคะ หรือมีเคล็ดลับอะไรดีๆ เราก็มาแบ่งปันกันค่ะ เมนูวันนี้ไข่ลูกเขยพร้อมเสิร์ฟค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ หอม หอมเจียวนะคะ ค่ะ แล้วก็พริกแห้งเรานำไปทอดนะคะ ทานคู่กันนะ เมนูนี้นะคะ เป็นของโปรดนะคะ ของ ทุกเพศทุกวัยนะคะ ง่ายอร่อยด้วยค่ะ ท้ายคลิปแล้วนะคะ สิ่งที่ลืมไม่ได้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม คอมเมนต์ ติดตาม และทุกการสนับสนุนค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆออกมาให้ชมนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ